ปัจจุบันหลายคนคงกังวลถึงเศรษฐกิจทั่วโลกที่เริ่มชะลอตัว โดยเฉพาะเศรษฐกิจสหรัฐและยุโรปที่อาจเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในช่วง 6-12 เดือนหลังจากนี้ ตามการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์หลายสำนัก แต่คุณรู้หรือไม่ว่าหุ้นที่มีขนาดใหญ่และคุณภาพดีในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในปี 2008 รายได้ของบริษัทเหล่านี้แทบไม่ลดลงเลย ในขณะที่กำไรปรับลงเพียงเล็กน้อย และหลังจากนั้นทั้งรายได้และกำไรปรับตัวเพิ่มขึ้นทำสถิติสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในระยะยาว เช่น บริษัท LVMH เจ้าของแบรนด์เนมหรูระดับโลก Louis Vuitton Christian Dior Sephora Celine บริษัทมีรายได้และกำไรเติบโตเฉลี่ย 9.1% และ 14.5% ต่อปี ตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมา หรือบริษัท Microsoft ยักษ์ใหญ่แห่งวงการซอฟต์แวร์ของโลก ที่มีรายได้และกำไรเติบโตเฉลี่ย 10.3% และ 9.7% ต่อปีในช่วงเวลาเดียวกัน ฉะนั้นการลงทุนในบริษัทขนาดใหญ่คุณภาพดีจึงสำคัญ นอกจากจะช่วยลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุนในระยะยาวได้แล้ว ก็ยังสามารถสร้างผลตอบแทนที่โดดเด่นได้อีกด้วย บลจ. Principal ขอเสนอ กองทุนเปิด Principal Global Quality Equity ซึ่งมีนโยบายลงทุนในกองทุนหลักคือ Fundsmith Equity Fund ที่มีจุดเด่นดังนี้ เน้นลงทุนในหุ้นที่มีคุณภาพชั้นนำระดับโลก ที่มีรายได้และกำไรเติบโตสม่ำเสมอ เช่น Microsoft Pepsi Louis Vuitton L'Oreal หุ้นในพอร์ตทั้งหมด 100% เป็นบริษัทที่มีผลประกอบการกำไรเป็นบวกทั้งหมด กระบวนการลงทุนเน้นคัดเลือกหุ้นด้วยสไตล์ Bottom Up และลงทุนแบบ High Conviction ถือหุ้น 20-30 ตัว เน้นการลงทุนระยะยาว บริหารโดยผู้จัดการกองทุนเทอรี่ สมิธ ผู้ได้รับขนานนามว่าเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์แห่งอังกฤษ บริหารกองทุนได้ผลตอบแทนประมาณ 525% ตั้งแต่กองทุนจัดตั้ง และพิสูจน์ผลงานด้วย Track Record ที่ยาวนานมากกว่า 10 ปี พร้อมทั้งได้รับรางวัล Morningstar 5 ดาว กลยุทธ์การลงทุนหลักของกองทุน Fundsmith Equity Fund คือการปฏิบัติตามกลยุทธ์ 3 ข้อ ดังนี้ 1. Only invest in good company เน้นลงทุนในบริษัทชั้นนำทั่วโลกที่มีคุณภาพสูง 2. Don't overpay ลงทุนในหุ้นที่ราคาเหมาะสม หรือมูลค่าที่แท้จริงสูงกว่ามูลค่าตลาด และกลยุทธ์สุดท้าย Do nothing เน้นลงทุนระยะยาว ไม่ซื้อขายตามภาวะตลาด หากหุ้นที่ถือมีปัจจัยพื้นฐานที่ดีอยู่ โดยกลยุทธ์ข้อที่ 1 Good Company ตามนิยามของ Fundsmith คือ บริษัทต้องมีกำไรจากการดำเนินงานที่สม่ำเสมอ มีความสามารถในการแข่งขันและเลียนแบบได้ยาก ทนต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ไม่ก่อหนี้สูง และที่สำคัญคือ สามารถสร้างผลตอบแทนจากการดำเนินงาน หรือ ROCE ที่สูงกว่าต้นทุนของเงินทุน หรือ WACC ซึ่งจากพอร์ตการลงทุนก็เห็นได้ชัดว่า ปีที่แล้ว พอร์ตการลงทุนมี ROCE ที่สูงถึง 32% มากกว่าดัชนี S&P 500 ที่มี ROCE เพียง 18% เท่านั้น อีกทั้ง Gross Margin ที่บ่งบอกถึงประสิทธิภาพในการควบคุมต้นทุน ก็เห็นได้ว่าพอร์ตการลงทุนมี Gross Margin ที่สูงมาก ประมาณ 63% หมายความว่าถ้าบริษัทมียอดขาย 100 บาท บริษัทจะมีกำไรมากถึง 63 บาทนั่นเอง กลยุทธ์ข้อที่ 2 คือ Don't overpay การลงทุนในหุ้นที่ราคาแพงเกินไป ก็อาจกลายเป็นการลงทุนที่แย่มาก ต่อให้เราเจอบริษัทที่มีคุณภาพมากแค่ไหนก็ตาม ฉะนั้นการพิจารณา valuation จึงมีความสำคัญเช่นกันในการเลือกลงทุน โดยผู้จัดการกองทุนจะเลือกลงทุนบริษัทที่มีกระแสเงินสดต่อราคาหุ้น หรือ Free Cash Flow Yield ที่สูงกว่าดอกเบี้ยระยะยาว เปรียบเสมือนผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนซื้อหุ้น ต้องมากกว่าผลตอบแทนจากการที่เราไปลงทุนในตราสารหนี้ระยะยาว และกลยุทธ์ข้อสุดท้าย Do nothing เทอรี่ สมิธผู้จัดการกองทุนกล่าวว่า หากเราได้บริษัทที่มีคุณภาพดีแล้ว เราควรที่จะลงทุนและถือยาว เพราะการจับจังหวะเข้าลงทุนที่ถูกจังหวะ เป็นสิ่งที่คาดเดายากมาก ซึ่งจะทำให้เราเสียโอกาสการลงทุนได้ผู้จัดการกองทุนจะขายหุ้นก็ต่อเมื่อ ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทเปลี่ยนแปลง valuation แพงเกินไป หรือค้นพบหุ้นตัวใหม่ที่มีโอกาสสร้างผลการดำเนินงานที่เหนือกว่าเท่านั้น ทีมการลงทุนของกองทุนนี้นำโดยเทอรี่ สมิธผู้จัดการกองทุน และจูเลียน โรบิน หัวหน้า research ทั้งคู่มีประสบการณ์ในสายการลงทุนมากกว่า 30 ปี ร่วมกันบริหารกองทุนนี้ตั้งแต่จัดตั้ง ซึ่งสามารถสร้างผลการดำเนินงานของกองทุนได้ถึง 525% นอกจากนี้ยังมีทีม Analyst นักวิเคราะห์อีก 6 คน ที่มากด้วยประสบการณ์ในการทำงาน ในส่วนของพอร์ตการลงทุนจะเป็นแบบ High Conviction ถือหุ้นเพียง 20-30 ตัวเท่านั้น คัดสรรหุ้นที่มีคุณภาพดีชั้นนำของโลก และราคาไม่แพงจนเกินไป หุ้น 10 ตัวแรกของกองทุนเป็นหุ้นขนาดใหญ่ ที่ส่วนมากหลายคนน่าจะรู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดี บริษัทเหล่านี้มีความสามารถในการแข่งขันสูง และสร้างผลตอบแทนจากการดำเนินงานได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft ยักษ์ใหญ่แห่งวงการซอฟต์แวร์ของโลก มีแนวโน้มเติบโตจากการอัปเกรดระบบ Windows ทุกๆ 3 ปีหรือการเติบโตของธุรกิจ Cloud Computing ที่ปัจจุบันมีบริษัททั่วโลกใช้งานระบบ Cloud เพียง 10% เท่านั้น และธุรกิจน้องใหม่อย่าง AI ChatGPT ที่ Microsoft เป็นหนึ่งในบริษัทร่วมลงทุน โดยปัจจุบัน ChatGPT มีผู้ใช้งานมากกว่า 100 ล้านรายทั่วโลก Novo Nordisk บริษัทด้านการดูแลสุขภาพระดับโลก ที่มีนวัตกรรมและความเป็นผู้นำในการรักษาโรคเบาหวาน และโรคเรื้อรังที่ร้ายแรงอื่นๆ เช่น โรคเกี่ยวกับเลือด และต่อมไร้ท่อที่พบได้ยาก โรคเบาหวานถือเป็นโรคที่มีอัตราการเติบโตที่เร็วที่สุดในโลก ฉะนั้นจากการที่บริษัท Novo Nordisk มีนวัตกรรมที่โดดเด่น คือปากกาอินซูลิน ในการรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวาน และบริษัทครองส่วนแบ่งอันดับหนึ่งของโลกในกลุ่มนี้ ทำให้ในระยะยาว บริษัทมีแนวโน้มสร้างรายได้และกำไรเติบโตอย่างสม่ำเสมอ L'Oreal เจ้าของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชั้นนำระดับโลก ที่มีแบรนด์อยู่ภายใต้บริษัทมากกว่า 36 แบรนด์ เช่น Lancôme Ralph Lauren L'Oreal Paris Maybelline New York Vichy การที่ L'Oreal มีสินค้าที่หลากหลาย ตอบโจทย์ผู้บริโภคได้หลายช่วงวัย ทำให้ L'Oreal ยังคงเป็นแบรนด์เครื่องสำอางอันดับหนึ่งที่ทั่วโลกเลือกใช้ จากกลยุทธ์การลงทุนที่แข็งแกร่ง ประกอบกับทีมงานที่มากด้วยประสบการณ์ ทำให้กองทุนสามารถสร้างผลการงานที่โดดเด่นตั้งแต่ต้นปี Year to date อยู่ที่ 13.6% มากกว่าดัชนีอ้างอิงที่ 8.9% อีกทั้งในระยะยาว 3 ปี 5 ปี และ 10 ปี กองทุนสร้างผลตอบแทนเฉลี่ย 10%ต่อปีขึ้นไป คว้าโอกาสลงทุน กองทุนหุ้นคุณภาพดีชั้นนำระดับโลก ที่มีรายได้และกำไรเติบโตอย่างสม่ำเสมอ พร้อมผลงานที่โดดเด่นด้วย Track Record ที่ยาวนานมากกว่า 10 ปี ผ่านกองทุนเปิด Principal Global Quality Equity Principal GQE เสนอขายหน่วยลงทุนครั้งแรกวันที่ 12 ถึง 21 กรกฎาคมนี้ สำหรับท่านที่สนใจลงทุนสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือรับหนังสือชี้ชวนได้ที่บลจ. Principal รวมถึงผู้สนับสนุนการขายและรับซื้อคืนหน่วยลงทุนที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ